สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ สวัสดีทั้งคนไทยและคนต่างประเทศ สวัสดีพร้อมกัน สวัสดีทั่วโลกเลยนะคะ วันนี้ก็เข้าสู่เดือนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่คือเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ดังนั้นวันนี้แม่หมอก็จะมาตรวจเช็คดวงชะตาสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในราศีตุลนะคะ ท่านที่เกิดในราศีตุลก็จะหมายถึงท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ตุลาคมไปจนถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนะคะ โอเค เรามาตรวจเช็คกัน แม่หมอตรวจเช็คดวงชะตาจากไพ่สองชุดนี้นะคะ คือไพ่อันนี้คือไพ่ทาโรต์อียิปต์แล้วก็ไพ่เลอนมองนี้นะคะ เพราะว่าไพ่ทั้งสองชุดนี้ จะมีความขลังความฉมังความแม่นยำยิ่งนัก แม่หมอไม่ได้อิงดวงดาวไม่ได้อิงเวลาตกฟากนะคะโอเคเรามาดูกัน ท่านที่เกิดอยู่ในราศีตุลช่วงเดือนธันวาคมนี้ กล่าวโดยสภาพทั่วไปตามพื้นฐานดวงชะตาของท่านแล้ว ภายในเดือนธันวาคมนี้ ตัวของท่านนี้อยู่สุขสบายดีอยู่ดีกินดี แต่ถ้าว่าท่านมักจะมีปัญหาจากสิ่งแวดล้อม คือตัวท่านนี้ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาอันใดเลยแต่ท่านต้องไปแก้ไขสถานการณ์ปัญหาต่างๆ ซึ่งไม่ใช่ปัญหาของท่าน ไปแก้ไขปัญหาให้กับคนอื่น คนอื่นสร้างปัญหา แต่ท่านต้องไปช่วยเขาแก้ไขปัญหาเพื่อให้มันลงตัวได้ด้วยดีจะเป็นอย่างนี้นะคะ ทีนี้แม่หมอจะมาแยกดูทีละเรื่อง มาดูเรื่องหน้าที่การงานก่อนสำหรับหน้าที่การงานนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะช่วงเดือนนี้ไม่ว่าท่านนี้จะทำงานเกี่ยวกับรับราชการ หรือทำงานอยู่ในบริษัท หรือทำงานธุรกิจส่วนตัว ทุกหน้าที่การงานทุกอาชีพ ช่วงเดือนนี้ ดวงชะตาการงานดีมากๆเลย เจริญรุ่งเรืองโชติช่วงชัชวาลดีมากๆเลยนะคะ ภายในเดือนนี้หากแม้นว่าท่านต้องการที่อยากจะไต่เต้าตำแหน่งหน้าที่การงาน ให้มันสูงขึ้นกว่าเดิม ท่านก็จะประสบความสำเร็จ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็เห็นศักยภาพของท่านพร้อมที่จะยื่นมือเข้ามาดูแลมาช่วยเหลือให้ท่านนี้ได้ประสบความสำเร็จนะคะ หรือท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวช่วงเดือนนี้ ไม่ว่าท่านนี้จะประกอบอาชีพอะไรก็ตาม ทุกอาชีพชโลกับตัวท่านหมดเลยทำมาค้าขึ้นนะคะ ช่วงเดือนนี้ท่านจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองดีทุกอย่างเลยนะคะ เป็นว่าดวงการงานนี้ดีมากฟ้าเปิดทางแสงสว่างให้เติบโตเจริญรุ่งเรืองดีมากๆเลยนะคะ ขอให้ท่านนี้สบายใจได้นะคะ ทีนี้มาดูเรื่องการเงิน สำหรับเรื่องการเงิน ดวงชะตาของท่านก็ดีอีกอย่าง การเงินนี้คล่องตัวดีในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะคะ การเงินไม่ติดขัดไม่ขัดสนนะคะ การเงินไม่สั่นคลอน แถมกันนั้น ตัวท่านเอง ก็ยังมีฐานะการเงินที่ดีที่มั่นคงอยู่ แล้วท่านก็ยังประสบความสำเร็จในการงานสร้างเงิน ประกอบกันเข้ามานะคะทำให้เดือนธันวาคมนี้เป็นปลื้มมากๆเลยในการเงิน งานสร้างเงิน แล้วก็เงินก็ยังสร้างเงินให้กับตัวท่านอีก พร้อมกันนั้นฐานะการเงินก็ยังดีมั่นคงอีกนะคะ เอาเป็นว่าประสบความสำเร็จในสองเรื่อง คืองานเงินนะคะ ต่อไปมาดูเรื่องแห่งความรัก ด้านแห่งความรักท่านก็ดวงดีโชคดีอีกนะคะ ทีนี้แม่หมอจะแยกความรักออกเป็นสองแบบนะคะ หนึ่ง ความรักสำหรับคนโสด สอง ความรักสำหรับคนมีคู่นะคะ สำหรับความรักแล้วมาดูคนโสด คนโสดที่ก่อนหน้านี้ ยังไม่มีใครมารักมาชอบมาจีบหรืออยู่บนคานทองอยู่ ดังนั้นในเดือนธันวาคมนี้ ก็ลงมาจากคานทองได้แล้วนะคะ เพราะว่า จะมีคนนำเอาความรักมาให้ จะมีคนมาขายขนมจีบ จะมีคนมารักมาชอบมากมายเลยนะคะ มาช่วงเดือนนี้ ท่านดูดีมีเมตตามหานิยมยิ่งนักมีเสน่หาแพรวพราวไปทั้งตัว ท่านชายก็มีเสน่ห์มหามากเนื้อหอมมากเลยท่านชายนะคะ มีแต่ผู้หญิง มากมายอยากจะเข้าหาอยากจะใกล้ชิดนะคะ เป็นอันว่าทั้งผู้หญิงผู้ชายช่วงนี้เนื้อหอม มีผู้คนทั้งหลายถูกตาต้องใจท่าน อยากจะเข้ามาหาอยากจะมาจีบนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงเดือนนี้หากท่านใดต้องการอยากจะจะสละโสด ท่านก็ประสบความสำเร็จ สามารถที่จะสละโสดได้และในช่วงเดือนนี้ ท่านก็มีตัวเลือกมากมายเลยสำหรับความรักจะมีคนมากมาย มาให้ท่านเลือกมาเป็นกขอกงเยอะแยะมากเลยนะคะ ดังนั้นช่วงเดือนนี้ เปรียบเสมือนตัวท่านนี้มีคาถาเสกเป่า อยากจะเสกเอารักใดท่านก็ได้ดั่งใจดั่งหวังนะคะ ดังนั้นคนโสดก็ไม่โสดอีกแล้วนะคะ คนโสดก็จะมีคู่เขาเหมือนบอกว่าสุภาษิตเขาบอกว่า ช่วงนี้ น้ำขึ้นให้รีบตักนะเจอคนรักเจอความรักก็ให้รีบคว้าซะนะคะ เดี๋ยวน้ำแห้งเหือดแล้วมันจะไม่มีนะคะ ที่มาดูความรักสำหรับคนที่ มีคู่หรือว่าเป็นครอบครัวเป็นสถาบันครอบครัว ความรักความผูกสัมพันธ์ ระหว่างสามีภรรยา ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ ต่างก็ให้ความรักอบอุ่นกลมเกลียวเหนียวแน่น และให้ความ เข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกัน ทั้งสามีและภรรยา ต่างก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันเห็นคุณค่าคุณงามความดีซึ่งกันและกันนะคะ เอาเป็นว่าท่านที่เกิดราศีตุลนี้ ดวงแห่งความรักดีมากๆเลยทั้งคนโสดคนมีคู่นะคะ ดวงเหมือนบุญหนุนนำแหละ เพราะว่า ช่วงเดือนนี้ จุดเด่นของท่านนั้นก็คือ จะเป็นช่วงที่ท่านจะต้อง หมั่นสร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมีเพื่อเป็นการทำบุญทำทาน เพราะโดยพื้นฐานดวงของท่านแล้วช่วงเดือนนี้ มีเกณฑ์ได้ทำบุญอยู่ได้บ่อยๆเนืองๆเลยนะคะ ทั้งทำบุญส่วนตัว ทั้งไปทำบุญให้คนนั้นทำบุญให้คนที่ คือบุญมันหนุนนำเป็นฟ้าเปิดทางแสงสว่าง ให้การดำเนินวิถีชีวิตของท่านนี้ดีมากๆเลย ดังนั้นช่วงเดือนนี้ ท่านคิดการใด อยากประสบความสำเร็จในจุดใดเรื่องอะไรก็แล้วแต่ บุญจัดสรรให้กับท่านได้ประสบความสำเร็จเปิดทางแสงสว่างให้กับท่านนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็เดือนธันวาก็สวดมนต์ทำบุญสวดมนต์ทำบุญ เขาเรียกทำบุญอะไรทำบุญเพื่อส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็บางคนก็ไปนั่งสวดมนต์นั่งสมาธินี่แหละเป็นการสร้างบุญอันยิ่งใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้นบุญเท่านั้นที่จะช่วยให้ท่านนี้ประสบความสำเร็จพร้อมกับพื้นฐานดวงในช่วงจังหวะเดือนธันวาคมนี้ก็ดีมากๆดีทุกๆเรื่องเลยนะคะ ก็เอาเป็นว่า ท่านที่เกิดอยู่ในราศี ราศีตุลเดือนธันวาคมนี้ บุญหนุนนำท่านจริงๆ perfect มากๆเลย ประสบความสำเร็จทั้งการงานการเงินครอบครัวความรักและก็ไม่มีเคราะห์ไม่มีภยันอันตรายใดๆกล่าวโดยสรุปสิ่งหนึ่งที่ดีที่สุดท่านที่เกิดในราศีตุลในช่วงเดือนธันวาก็คือ การเงินนะ จะมีโชคลาภการเงินสะพัดมาสู่ตัวท่านเป็นก้อนเป็นกอบเป็นกำมากมายหลากหลายช่องทางเลยนะคะถือว่าท่านที่เกิดราศีตุลเป็นราศีที่ ประสบความสำเร็จดีเยี่ยมมากเลยในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะคะ โอเค แม่หมอก็จะขอจบการทำนายไว้แต่เพียงแค่นี้ และในการทำนายนี้ แม่หมอดูเป็นภาพรวมไม่ได้เจาะดูดวงของคนใดคนหนึ่งนะคะ แต่การดูดวงนี้ จะแม่นยำ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะคะ ดังนั้นหากแม้นว่า ใครต้องการที่อยากจะตรวจเช็คดวงชะตา เพื่อเป็นดวงของเราแล้ว ก็ให้มาดูดวงกับแม่หมอที่บ้านนะคะ เมื่อท่านมาดูดวงชะตากับแม่หมอที่บ้านนี้ ท่านก็จะได้มีพลังจิตพิเศษ ซิกเซนเลือกไพ่ใบที่เป็นดวงของท่านอย่างแม่นยำจะหมังยิ่งนัก หรือท่านใดไม่สะดวกมาดูกับแม่หมอเพราะบ้านอยู่ห่างไกลกัน เราก็มาดูกันทางออนไลน์ก็ได้นะคะ แม่หมอให้เบอร์โทร ให้ ไลน์ ไอ ดี ไว้ตรงนี้นะคะ แอดไลน์มาเป็นเพื่อนกัน เมื่อมาเป็นเพื่อนกันแล้ว เมื่อคราใดท่านต้องการที่อยากจะตรวจเช็คดวงชะตา ก็ โทรนัดวัน วันเวลาที่จะดู แล้วแม่หมอก็จะเปิดกล้องวิดีโอเห็นท่าน และท่านก็จะเห็นแม่หมอและท่านก็สามารถที่จะ เลือกไพ่ได้ด้วยพลังจิตพิเศษ sixth sense ของท่าน เลือกไพ่ใบที่เป็นจริงเป็นดวงของท่านโดยตรงแต่เพียงผู้เดียว แล้วจะเกิดความแม่นยำฉมังยิ่งนักนะคะ โอเค เมื่อท่านเข้าใจอย่างนี้แล้ว ก็ให้มาดูดวงกับแม่หมอนะคะ เพราะว่ามาตรวจเช็คดูว่าส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้ ดวงชะตาท่านเป็นอย่างไรปีหน้าฟ้าใหม่นี้ดวงจะดีหรือไม่ดีอย่างไร ขอให้รีบมาตรวจเช็คดูดวงนะคะ โอเค แม่หมอก็จะขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้ เราคอยพบกันอีกครั้งในปีหน้านะคะ ปีหน้าฟ้าใหม่นะคะ เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ บ๊ายบาย